สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ในวันนี้เรามาเติมเต็มในการทำความเข้าใจ ในการเตรียมตัวเข้ารับการสรรหา อีกหนึ่งตำแหน่งของสายงานผู้บริหารของพนักงานส่วนตำบลนะครับ นั่นก็คือตำแหน่ง หัวหน้าฝ่าย บริหารทั่วไป ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปในรอบนี้นะครับ ก็จะมีอัตราว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง อัตรา นั่นก็หมายความว่า หลังจากที่ท่านสอบผ่านแล้วเนี่ย ผู้ที่ผ่านตามหลักเกณฑ์ตามประกาศ หนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบสอง ท่านแรกเนี่ย ท่านก็จะไป รับคำสั่งแต่งตั้งตาม อบต.ที่ สอง ปี ท่าน เปลี่ยนสายงานมาสอบรองปลัดในระดับต้นได้นะครับ หรือท่านจะไปต่อสอบในระดับกลางได้ ครับ นี่เป็นเส้นทางความก้าวหน้าใน สายงานของท่านนะครับ ที่ในฝ่ายสวัสดิการเนี่ยสอบอย่างไร มาดูตามประกาศครับ ในประกาศนะครับ ได้บอกถึงหลักสูตร และก็ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการทดสอบในรอบนี้เอาไว้ ของตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเนี่ย จะใช้การสอบที่เราเรียกว่าเป็นการสอบคัดเลือกนะครับ เป็นการสอบคัดเลือก หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็จะเป็นการ ประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี อยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ที่บอกว่าความรู้ที่เกี่ยวกับการบริหารราชการในส่วนนี้นะครับ กว้างนะครับ ในการบริหารราชการเนี่ย มี กฎหมาย หลายฉบับครับที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายในการจัดตั้ง อบต.กฎหมายในการจัดตั้งเทศบาล อบจ.เมืองพัทยา ผมกำลังบอกท่านว่า ถึงแม้ว่าในรอบนี้เนี่ยท่าน สอบในสังกัดของมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายในแต่ละฉบับหลายรอบ อย่างของอบต.เนี่ย เราเริ่มต้นจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็จริงอยู่ เราแก้ไขล่าสุดเนี่ย ถึงฉบับที่เจ็ดแล้วนะ ต้องอัปเดตด้วยนะครับ เพราะมีกฎกติกาบางอย่างที่ ในตัวบทกฎหมายเนี่ยยังเขียนเอาไว้ แล้ว มายกเลิกในฉบับต่อๆมาแล้วก็มีการแก้ไขมีของเก่าก็ใช้ของใหม่ก็เปลี่ยนแปลงมันจะมีรายละเอียดปลีกค่อนข้างที่จะมาก รวมไปถึงขั้นตอนในการเลือก สมาชิกสภาอบต นายกอบตตามกติกาใหม่ที่มีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลง เรื่องของเขตเลือกตั้ง ในเรื่องของจำนวนสมาชิกสภา ในเรื่องของคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์รับเลือกตั้ง ข้อห้ามต่างๆนะครับก็มีกฎกติกาหลายอย่าง นอกจากนี้นะครับในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครสอบ อย่างวันนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องของตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปเนี่ยท่านก็ต้องไปดูว่าในตำแหน่งบริหารบริหารทั่วไปเนี่ย มีลักษณะงานอย่างไรแล้วก็มีอยู่สี่ด้าน ท่านไปดูว่าหนึ่ง ด้านแผนงาน ด้านแผนงานตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปเนี่ยต้องทำอะไร สองด้านการบริหารงานแน่นอนครับท่านขึ้นสู่ตำแหน่งในประเภทอำนวยการท้องถิ่นในการเป็นผู้บริหารท่านก็ต้องดูว่า ในหัวหน้าฝ่ายบริหารเนี่ย ในด้านการบริหารบริหารอะไรบ้าง ในด้านที่สามด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ในเรื่องของคนเนี่ยท่านมีบทบาทมี ลักษณะอะไร แล้วก็ลักษณะที่สี่ในด้านการบริหารทรัพยากรและก็งบประมาณ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปทำอะไร มีลักษณะงานอย่างไรก็ต้องไปศึกษาทำความเข้าใจตามลักษณะงานตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ท่านสอบสิบเอ็ดหัวหัวข้อวิชานี้นะครับ ซึ่งใน สิบเอ็ดหัวข้อวิชานี้มีรายละเอียดย่อยอีกจำนวนมากนะครับ โชว์โชว์ให้เห็นสิบเอ็ดหัวข้อวิชาก็จริงอยู่แต่ว่าในหัวข้อย่อยในแต่ละวิชาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเกิดว่า คาดการณ์ว่าจะสอบในเดือนธันวาเนี่ยแล้วท่าน อ่านสิบเอ็ดหัวข้อย่อยเนี่ย โดยอ่านตะบี้ตะบันอ่านตามตัวบทเนี่ย หนึ่งทำความเข้าใจยาก สอง อ่านไม่ทันครับถึงเวลาสอบก่อน เพราะเนื้อหาค่อนข้างที่จะเยอะ ต้องหาโค้ชต้องหาเทรนเนอร์ต้องหาผู้ที่มี ประสบการณ์ชี้ช่องทางในการเตรียมตัวแล้วล่ะ เมื่อผ่านสิบเอ็ดหัวข้อวิชานี้แล้วนะครับท่านก็จะไปไม่ต้องส่งผลงานกับวิสัยทัศน์ ก็ฝึกซ้อมในรอบต่อไป นะครับ ในชื่อของผลงานกับวิสัยทัศน์เนี่ย นะท่าน ถ้าเกิดว่าสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วแล้ว ท่าน ขอตัวอย่างชื่อผลงานชื่อวิสัยทัศน์เพื่อที่จะเอามาไปเอาไปปรับให้เป็นตัวของตัวท่านเองเนี่ยได้นะครับในในในกลุ่มที่แจ้งท่านครั้งแรกนะครับท่านสามารถที่จะ ขอตัวอย่างชื่อผลงานชื่อวิสัยทัศน์ได้นะครับ ซึ่งในการทำผลงานวิสัยทัศน์เนี่ยจริงๆแล้วในในการสมัครท่านใส่ชื่อไปก่อน ใส่ชื่อไป ใส่ชื่อผลงานไปใส่ชื่อวิสัยทัศน์ไป คำว่าผลงานก็คือสิ่งที่ท่านทำมาแล้วแล้วประสบความสำเร็จ เป็นแบบอย่างให้กับที่อื่นได้ แต่ท่านเป็นเจ้าของนะเป็นเจ้าของผลงานเจ้าของชิ้นงานนะครับ ส่วนคำว่าวิสัยทัศน์เนี่ยก็คือสิ่งที่ท่านจะทำหากท่านได้รับการแต่งตั้งในรอบนี้ ซึ่งแนะนำว่าการนำเสนอวิสัยทัศน์นั้นจะต้องเป็นไปตามลักษณะงานในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปของท่านนะครับ ท่านต้องเสนอ วิสัยทัศน์ ภายใต้กรอบลักษณะงานภายใต้อำนาจหน้าที่ที่ท่าน สามารถที่จะทำได้ หากได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับในการนำเสนอวิสัยทัศน์เนี่ย จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบสองอัตราในรอบนี้เนี่ย ยังไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าท่านจะไปรับคำสั่งแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปเนี่ยที่ไหน งั้นในการนำเสนอวิสัยทัศน์ไม่ควรที่จะระบุว่าท่านจะทำที่อบตกอบตขอบตค วิสัยทัศน์ของท่านจะต้องเป็นวิสัยทัศน์ที่ นำไปใช้ ที่ไหนก็ได้ ต้องเหมือนกับข้าวเปลือกครับ ไปอยู่ที่ไหนก็เจริญงอกงามได้ครับ วิสัยทัศน์จะระบุว่า จะทำที่อบตใดอบตหนึ่ง แต่เป็นบล็อกที่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกอบตหากท่านได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป เพราะในตัวอย่างหลายท่านที่ทำมาที่ ทำสอบถามเข้ามาเนี่ยท่านก็จะไปใส่ชื่อวิสัยทัศน์ว่าหากท่านจะทำในอบตกไก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังระบุชื่อ พื้นที่ที่ท่านจะไป ทำตามวิสัยทัศน์ของท่านไม่ได้นะครับ เพราะ ไม่รู้ว่าท่านจะได้รับการแต่งตั้ง ในอบตไหน หลังจากท่านสอบผ่านภาคความรู้ความสามารถ ทั่วไปภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งแล้ว เขาก็จะเอาคะแนนของสองส่วนเนี่ยมามารวมกันเอาคนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือก สถานที่ที่จะไปรับคำสั่งแต่งตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบสอง อัตราหนึ่งร้อยหกสิบสองแห่ง คนที่ได้ที่หนึ่งก็จะเลือกเป็นคนแรกก็จะเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนที่ได้ที่สองก็จะเลือกเป็นคนที่สอง ถัดมาก็จะเหลืออยู่หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะลดหลั่นกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่าท่านอยากเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกเป็นคนแรกๆเนี่ย ท่านต้องทำคะแนนให้ได้ มากกว่าคนอื่น ท่านจึงจะมีสิทธิ์ในการเลือกเห็นหลักสูตรการสอบพอเห็นแนวทางพอเห็นไกด์ไลน์พอเห็นวิธีการในการเตรียมตัว ในการสอบนะครับว่าท่านจะต้องเตรียมตัวอ่านหัวข้อ วิชาสิบเอ็ดหัวข้อวิชานี้เพื่อใช้ในการสอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย ว่านักบริหารงานทั่วไปในระดับต้นในการสรรหาสายงานผู้บริหารของพนักงานส่วนตำบลให้ลงตำแหน่งในสายงาน ที่สูงขึ้นนะครับ ก็วางแผนครับ จัดตารางอ่านหนังสือ ครับสมมติว่าเขาไปสอบในเดือนธันวาเนี่ยสมมติว่าสอบธันวาจริงเนี่ย นะท่านก็คาดคาดการเอาไว้ว่า จะสอบในเดือนธันวาแล้วก็จัดตารางอ่านหนังสือมีเวลาเต็มๆอยู่วันเดือนเศษๆไม่เกินหกสิบวันในการอ่านหนังสือ ครับท่านก็ วางแผนจัดโปรแกรมจัดตารางในการอ่านหนังสือให้ดีนะครับ เอาล่ะนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับใน สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับไม่ว่าท่านจะเจอ ภารกิจใดเจอบทบาทอันมาหน้าที่ใด ที่ให้ท่านทำอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ท่าน ทำทุกอย่างด้วย สติด้วยสมาธิ นะครับแล้วก็ให้ทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะครับรวมถึงการเตรียมตัวรับการสรรหาในครั้งนี้ด้วยนะครับ พี่วุฒิและเพื่อนเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสายงานของท่านก็จะนำมาบอกกล่าวอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลัง เตรียมตัวเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารของพนักงานส่วนตำบลให้ลงตำแหน่งในสายงานที่สูงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ท่านเจอกลุ่มเพื่อนได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ ตรงนี้ก็ได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับที่สื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันได้ ขอบคุณที่รับชมครับ